ก้อยหมกสะโพกโบกดากครับท่านผู้ชม นี่ครับ สะโพกโบกดากมาใหม่ๆ เฟียนวมๆ เลยครับนี่ ก้อย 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 เอาตอนน้อยๆ จั่งย่ำง่ายย่ำไวนะครับ โอ้ย พุ้นน่ะ เหนียวตุยๆ เลยครับ มันเป็นเยื่อๆ ติดนำมีดอยู่นะ โอ้ คัก สดแฮงนะครับ อ่อนอ้อยส้อย นี่ครับ เอาหั่นตอนน้อยๆ บางๆ นะครับเนาะ ไว้เข้าเครื่องดี นะครับ โอ้ เหนียวตุ้ยดีขนาดครับ หั่นแล้วยังสิกลับคืนไปเป็นก้อนใหม่อยู่นี่ <laughs> จับกันดี โอ้ โด่งๆ ดีๆ ครับ <coughs> ตับครับท่านผู้ชม สดๆ เหลี่ยมพาบๆ เลยครับนะ นี่ตับหย่อนนะครับเนาะ
เปล่าเบิด
ไข่หลังครับ สดๆ เลยครับ ยังฉ่ำเลือดอยู่เลย ใหม่ๆ ครับ หัวใจครับ ใส่หัวใจเข้าไปด้วย นี่เลย ไส้อ่อนครับ ไม่ก่อน 30 กีบครับ เดี๋ยวสิเอามาแต่หม่องกกๆ เงาๆ นะ มันจั่งกรุบๆ ดีครับ ดอกจอกครับ นี่คันแทนาครับ มื้อนี้เครื่องในเฮาเหลืองอมทุ่มดีครับ เอา เสือฮ้องไห้ครับผม แต่ว่าสิเอาแต่บักพร้าวเด้อครับมาใส่ ก่อนอื่นเราต้องผ่าก่อนครับ สดๆ เลยนี่ เฟียนวมๆ เลยครับ เอาแต่มะพร้าว นี่ครับ เบิ่งดีครับท่านผู้ชม นี่ครับบักพร้าว งามๆ เลยครับ หนาตึกเลยล่ะ เอ้า ในการ เราจะเอาแต่มะพร้าวมาใส่นะครับ เลาะเลยครับ ได้หนาได้งามครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ได้ออกมาแล้ว บักพร้าวครับ บักพร้าว ดึงๆ กึดๆ ได้การ ลงหม้อเลยครับ เตรียมปรุงรสของแท้เลย บีบฮกเลย นี่ครับ ขมๆ จักหน่อย นี่พอดี มื้อนี้มีเลือดโครงมาพร้อมเนาะ วุ้นๆ ว่ามันเจลลี่ ใส่ไปนะครับ คนๆ ครับ ใส่เป็นตอนๆ ไปจั่งซี้เลยครับ น้ำเลือดบ่ต้องใส่ครับ ใส่ตอนมันละ ผงนัวครับ น้ำปลาครับ เอา คนให้ผงชูรสละลายก่อน จะใส่แนวอื่น เบิ่งจั่งใดว่ามันละลาย เซาดังโคกๆ กันแล้วครับ คันผงชูรสบ่ละลายมันแซ่บยากอยู่ครับ เพราะมันเป็นตัวเชื่อมรสชาติให้หมู่เข้ากันเนาะ ให้รสเครื่องปรุงแนวอื่นเข้ากัน เอา ได้การแล้ว ใส่พริกป่นครับ ข้าวคั่วครับ เอ้ย หอมบักคักเลยบาดนี้ ใส่หอมครับบัดนี้ เรียบร้อยครับ เอาไปหมกครับบัดทีนี้ บ้า เข้าท่าขนาด
การหมกที่ว่าเนี่ยคือเอามาวางใส่ใบตองจั่งซี้ล่ะครับ แล้วเอาใบตองห่อนะครับเนาะ ห่อแล้วก็เอาไปย่างไฟนะครับ ย่างเตาถ่านหอมๆ นะครับ หอมเทิงถ่าน หอมเทิงใบตองใส่กันบัดนี้ โอ้ย คักโพดแล้วครับนี่ นี่ครับ จังหวะนี้ลูกค้าเข้าหลายครับ บ่าวบอยส่งไม้ต่อให้ผู้ซอยจัดการต่อครับ บ่าวบอยติดออเดอร์ลูกค้านะครับ จังหวะนี้ นี่ครับ ห่อไปจั่งซี้ครับ รัดหน้ารัดหลังครับ บ่ให้มันมีป่องอันย้อยออกครับ นี่ครับ นี่ มันสิเหลือป่องทางนี้ เราก็เอาใบตองอีกทางหนึ่งมารัด นี่ครับ รัดปากมันไว้ครับ แล้วพับเข้ากันเบิดเลยครับบัดนี้ นี่ครับ ห่อจักสองสามชั้นนี่ครับ บางๆ ครับ จั่งสุกไว นี่ครับ แล้วมาขึ้นค้างไว้จั่งซี้เลยนะครับ ย่างไปเรื่อยครับผม ไฟอ่อนๆ ครับ ค่อยๆ สุกนะครับ ใบตองสิครับ ใบตองเราจั่งสิบ่ไหม้หนีจากเนื้อ ย่างไฟแฮงหลายมันสิไหม้ก่อนสุกครับผม นี่ครับ มื้อนี้ลูกค้าก็หลายหลายครับ ย่างสุกไปแต่โดนแล้วล่ะครับ แต่ว่ากว่าสิได้กลับมาถ่ายก็ดึกนะครับ นี่ มืดตึ๊บแล้วครับ <laughs> นี่ครับ สุกแล้วก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ อันนี้เป็นใบตองชั้นรองสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ทีนี้ก็มาแกะเบิ่งครับ ข้างในเป็นจั่งใด มาลุ้นกันเลย นี่ครับ จังหวะเปิดออกนี่ยังหอมห่วยๆ อยู่นะครับ โอ้ย พู้นนะครับ กรุบเลยครับ พู้นนะ อายตวดๆ เลยครับ ทีเด็ดเลยแหละครับนี่ เดี๋ยวเรามาม้างเบิ่งข้างในครับ พู้นนะ ป๊าดโธ่ ตาแซ่บคัก หอมห่วยๆ เลยจังหวะนี้ คักอีหลี อื้อหือ เด็ดๆ เลยครับ ท่านผู้ชมที่อยากลองลิ้มชิมรสอาหารแซ่บๆ เถิงๆ จั่งซี้ บรรยากาศดีๆ นะครับเนาะ เรียนเชิญเด้อครับเด้อ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับผม พิกัดก็อยู่บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับ พิมพ์ชื่อร้านนะครับ ซอยถี่คาเฟ่ ค้นหาใน Google Map ครับ สิมีแผนที่นำทางมานะครับเนาะ ร้านเปิดทุกมื้อครับ หยุดทุกวันพุธครับผม เปิดตั้งแต่ 11 โมงจนฮอด 5 ทุ่มนะครับ แล้วมาเจอกันนะครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ